มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้ร่วมกับโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ร่วมมือพัฒนาทักษะด้านวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ เตรียมความพร้อมนักเรียนสู่ระดับอุดมศึกษาค่ะ ที่ห้องประชุมสารนิเทศ อาคารบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิรูป การจัดการเรียนการสอนด้านวิศวกรรมศาสตร์ ส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางวิศวกรรมศาสตร์ของนักเรียน ครูและบุคลากรของโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าสู่การเรียนในระดับอุดมศึกษา โดยมีระยะเวลาความร่วมมือ สาม ปีด้วยกันค่ะ ในการนี้นะคะ รองศาสตราจารย์ดรอนันต์ทองระอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พร้อมด้วยนายรัฐพลจันแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าว โดยมีรองศาสตราจารย์ดรพรสิริจงกล คณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ มทส และคณะผู้บริหารโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์เข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ค่ะ